ทำไมต้องปิดภาชนะเพาะปลากัด การเพาะพันธุ์ปลากัด ไม่ใช่เพียงการปล่อยพ่อแม่ปลาลงในที่เพาะ แล้วปล่อยให้ธรรมชาติจัดการ แต่ต้องคำนึงถึงรายละเอียดเล็ก ๆ หลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือ การใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นทึบปิดภาชนะเพาะหลังจากที่ลงพ่อปลาและแม่ปลาแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการเพาะได้สูงมาก 1. ลดแสงและสิ่งรบกวนภายนอก แสงแดดจัด หรือแสงที่เข้ามาโดยตรง อาจทำให้พ่อปลากังวล ไม่สร้างหวอด หรือเลี้ยงไข่ไม่ดี การปิดด้วยแผ่นทึบ ช่วยให้บรรยากาศในภาชนะ เงียบสงบและมืดกำลังดี คล้ายธรรมชาติที่ปลากัดชอบ 2. ลดความเครียดของพ่อแม่ปลา ปลากัดเป็นปลาที่อ่อนไหวต่อการเคลื่อนไหวรอบๆ ถ้าพ่อแม่ปลามองเห็นคนเดินไปมา เงาสะท้อน หรือการเคลื่อนไหวข้างนอก อาจทำให้ตกใจและไม่จับคู่ผสม หรือในกรณีร้ายสุด พ่อปลาอาจกินไข่ 3. คงอุณหภูมิและความชื้น การปิดด้านบน ช่วยรักษาอุณหภูมิในภาชนะให้คงที่ ลดการระเหยของน้ำ และรักษาสภาพที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาไข่ และลูกปลาแรกเกิด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อุณหภูมิแกว่ง การปิดฝาจะช่วยลดความเสี่ยงลูกปลาอ่อนแอ 4. ช่วยให้พ่อปลาดูแลหวอดได้ดี เมื่อไม่มีสิ่งรบกวน พ่อปลาจะมีสมาธิในการเป่าหวอด ดูแลไข่ เก็บไข่ที่หล่นกลับขึ้นหวอด ลูกปลาที่ฟักออกมา จะได้รับการดูแลเต็มที่ในช่วงแรก 5. เคล็ดลับการใช้ฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นทึบปิดภาชนะเพาะ ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดจะช่วยบังแสงและลดการรบกวนได้ดี ปิดเฉพาะด้านบนไม่ต้องสนิททั้งหมด เพื่อให้ยังมีการถ่ายเทอากาศ หากใช้ในโรงเรือนหรือฟาร์ม สามารถตัดขนาดให้พอดีกับภาชนะ เพื่อใช้งานซ้ำได้หลายรอบ สรุป การใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นทึบปิดหลังจากปล่อยพ่อแม่ปลาลงที่เพาะ เป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ช่วยได้มาก ทั้งการลดสิ่งรบกวน รักษาอุณหภูมิ และทำให้พ่อแม่ปลามีความสงบ ส่งผลให้การผสมพันธุ์ และการเลี้ยงลูกอ่อนประสบความสำเร็จสูงขึ้น ดังนั้น อย่ามองข้ามอุปกรณ์ง่ายๆ อย่างแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นทึบปิดภาชนะ เพราะนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญของฟาร์ม